ลองพ่วงข้างครับให้ลูกค้าลองอันนี้ก็ให้ลูกค้าเนี่ยฮะลูกค้าลองดูว่าจะขี่นิ่มแค่ไหนมีช่างตั้มก็นั่งอยู่ข้างๆเนาะครับผม ลองดู ลุงลองปล่อยมือเดียวขับดูครับไปเรื่อยครับผม เนี่ยฮะลุงก็ปล่อยมือเดียวครับผม ขี่นิ่มครับไม่สายไม่สะบัดไม่หน่วงนะครับก็มี ผู้โดยสารด้วยนะครับก็จะประมาณนี้เนาะครับผม ส่งลูกค้าที่ จังหวัดอะไรนะลุงอันนี้จังหวัดปราจีนใช่ไหมปราจีนครับปราจีน เขาไว้รับส่งนักเรียนนะครับ ก็เนี่ยฮะบอกว่าจะสีนี้สวยๆเลยครับผม ลุงสะบัดไหมครับ
ไม่สะบัดครับ
สายไหมฮะ
ไม่สาย
ขี่มือเดียว
ขี่สบาย
สบายเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผม ให้ลุงจอดก่อน โอเค ก็เนี้ยมีประตูเปิดเดี๋ยวเปิดประตูก่อนนะ ปึ๊บ โอเคลงอึ๊บ เนี่ยฮะก็จะประมาณนี้นะครับก็เมื่อกี้ไปลองมานะครับลูกค้าบอกว่าไม่สายไม่สะบัดนะครับที่ลูกค้าที่ปราจีนนะครับเป็นสีน้ำเงินรถเวฟ125นะครับเอ้ย 110i นะครับก็จะเป็นสีน้ำเงิน อะไรประมาณนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะหล่อนะครับสวยนะครับหล่อทีเดียว ก็มีตะกร้าเก็บของใต้หลังคาเนาะแล้วก็จะมี ตะกร้าเก็บของด้านหลังจะมีผีเสื้อครับเอกลักษณ์ของพ่วงข้างช่างตั้มนะครับก็จะมีผีเสื้อนะครับราคาตัวนี้ก็อยู่ที่ 16,500 นะครับก็จะเป็นล้อแม็ก นะฮะประมาณนี้มีล้อแม็กนะครับโช้คใหม่แม็กใหม่นะครับมี ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายนี่ฮะมีที่เก็บของข้างล่างด้วยเห็นไหมฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวลง YouTube ใหม่นะครับสวัสดีครับ